เอา นี่ครับไปแล้วพี่น้องทีมทีมพี่เดียวก็ทีมพี่พี่คิดก่อนพี่น้อง ไปหาพี่เดียวกันบาทเนี่ยนะครับผม เนี่ยไปตามทางเนี่ยพี่น้อง ไปตามทางเนาะ ทีมลูกพี่มันอยู่ผู้เดียวแหละพี่น้องเอ้ยไปแล้วบาทเนี่ย เอานะครับเดี๋ยวไปพอกันครับพี่พี่พี่เดียวครับ นะครับไปดูเจ้าโกเบ้นะ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super M ครับผม นะครับตีปลาหรือยังไม่รู้ ไปดูก่อน นะครับ โอ้ ไปผ้าไปหกไปเหือสำหรับพี่ก็ดี นะครับ อากาศแดดร้อนๆครับพี่น้องไปรับลูกพี่มากินข้าวน้ำนะครับ ยางมาเป็นหมูเพิ่นนะครับ ไปไปไป ไปครับไป อ้าวมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว หมุนปลาอยู่นี่ตัวเนี้ย โอ้ มาหมุนปลาอยู่นี่ตัวลูกพี่ เอาเอาครับเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ มาเห็นยังเลยอยู่เนี่ย ไม่เห็นยังเนาะ โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปหาอยู่โฮมก่อนพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนพี่น้อง นะครับ แป๊บหนึ่งพี่น้องนะ เอา หมุนต้มอยู่นี่นะพี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปอยู่ข้างใต้ดีกว่าพี่น้องนะครับ โอ้ แดดกระแดดแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปใต้ดีกว่าพี่น้อง โอ้อันตรายอันตราย พี่ต้มครับพี่ต้ม โอ้ โอ้ ตีปลาครับพี่น้องเนี่ยงานตีปลา ตีปลาเขาจะวางทอไอ้สูบน้ำในคลองนะครับพี่น้องนะตีปลานะเข้ามาในปลา โอ้ แป้นเติร์ดพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งกันครับ พาอยู่ในปลามาเนี่ย ควัด เอาเห็นหมองว่างปั๊บเอา โอ้ย โอ้ อันนี้ก็เล่นเล่นนี่กันเล่นกี่ต้มกันตัวเนี่ย โอ้ เอา ก่อนเที่ยงพี่น้องก่อนเที่ยงเลยสิบสามนาที พอได้มวนพอได้มั่นครับพี่น้องนะครับก็อยู่ครับ ขอสวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะนะครับต้าเม็คโคสะเมิง Excavator เนาะ นะครับ หมุนปลามาหาเจ้าโกเบ้มาเนี่ย SK หนึ่งร้อยสี่สิบ LC Super M นะครับ บ่ไกลกันมาได้พี่น้องห่างกันอยู่ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ แต่ว่านี่อยู่ในป่า โอ้ เคลียร์ลิงแล้วเหรอครับตีป่าเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ ตักหม่องเขาว่างเขาสูบน้ำนะครับพี่น้องนะครับเนาะ นี่ครับแต่ก่อนมันเป็นหม่องสูบน้ำนะครับจะลื้อลื้อออกมานะครับให้มันลึกกูเก่า นะครับลึกลื้อนะครับลอกให้มันลึกกูเก่าเนาะ เอา นะครับเนี่ยครับเปิดทางน้ำมันลึกกูเก่าเนาะนะครับ นี่ หลอกมา หลอกมาครับหลอกมาเออ อ๋อ เอาทีละเอาทีละ โอ้ แดดร้อนๆกันมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย เอาจ้วง โอ้ งานก็ต่อเนื่องนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องเนาะ นะครับ งานวันนี้ก็ทั้งวันนะครับเสร็จจากนี้ก็จะไปของผมต่อเนาะพี่น้องเนาะคันนี้ก็ดี ก็เขา งานงานรอต่อเนื่องครับตอนนี้นะครับ เอา โอ้ เอาเอา เล่นไหลครับเล่นไหล ดักไว้ก่อนพี่น้อง มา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 ค่อยๆไล่ไม่เรื่อยครับ ปลาบ่มีบ่ล่ะ โอ้ย ตีปลาลอกคลองนะครับเนาะ นะครับคลองมันตื้นเนาะนะครับ ใส่ในการเลี้ยงกุ้งนะครับเอาน้ำทะเลนะครับน้ำคลองน้ำขึ้นนะครับ อื ม อืม โอ้ เอาอีกลึก โอ้ ดักไว้ครับดักไว้โอ้ นี่แหละครับความฝันของผมเนาะพี่น้องเนาะใครได้ดูคลิปนี้ก็ดีใจนะนะครับ ผมจะหาเงินนะครับซื้อรถแมคโครให้ได้พี่น้องนะครับภายในระยะปีสองปีนี่ครับพี่น้องนะครับ ตั้งใจไว้เลยพี่น้องผมจะหาเงินซื้อรถแมคโครให้ได้พี่น้อง นะครับ นี่แหละมาเบิ่งงานครับมาเบิ่งงานมาอัดวิดีโอไว้นํนะครับถ่ายวิดีโอไว้นะครับมา เพื่อไปใส่จริงนะครับเนาะพวกนี้ เบิ่งเป็นวิชานะครับเป็นคู่มือนะครับนี่นะนะครับ งานแต่ละงานเฮ็ดจังไดนะครับพี่น้อง เฮ็ดจังไดมันง่ายเฮานะครับ โอ้ พื้นที่จำกัดนะพี่น้องเนาะ ลอกมาจะสุดปีแล้วพี่น้อง นะครับจนหอนมองเขาว่างปั๊มเลยพี่น้องนะ เมื่อนี้น่าจะเบิดมือแล้วพี่น้อง โอ้ เนี่ยครับ ไองานแบบนี้สนิมแมงมักเลยพี่น้องเนี่ยน้ำเข้มนะครับเนี่ย เนี่ยน้ำเข้มนะครับน้ำเข้มนะเนี่ย โอ้ เนี่ยขอขอคือว่ารถน้ำเข้มรถ แมคโครตั้งแต่สนิมก็กินเร็วนะครับพี่น้องไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็เห็นงานกับน้ำเข้มเนี่ยนะครับพี่น้องเนี่ยตักไปมีแต่น้ำเข้มเบิดเลยครับพี่น้องนะครับ นี่แหละมันต้องบำรุงการรักษาอย่างดีแหละพี่น้องคือผมถ่ายพี่น้องได้เบิ่งกันนะเข้าไปดูคลิปได้ครับที่ว่าอ่างแช่น้ำมันเครื่องนะพี่น้องนะครับ วิธีการบำรุงรักษานะครับพี่น้องเนาะนะครับ ไม่งั้นเอารถไปเบิดครับพี่น้องนะครับงานแบบนี้นะครับ เสร็จจากนี้ก็ต้องไปฉีดไปล้างไปแช่น้ำมันเครื่องอีกนะครับขนาดเพิ่งแช่มาเห็นบอกครับพี่น้อง น้ำมันเครื่องก็เริ่มออกเลยครับเริ่มรุดแล้วนะครับ มันเลยเกิดคำถามว่ารถทั้งใต้กับรถทั้งทั้งอีสานทั้งเหนือ มาราคาก็ต่างกันนะครับห่างกันอยู่แสนสองแสนนะครับพี่น้องสองสามแสนพอแหละนะครับ รถไม่น้ำกันเนี่ยเวลาขายนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละก็เบิ่งจากนี่แล้วพี่น้องนะครับ อืมช่วงสุดครับพี่น้อง เอา พอเบิ่งสี่คือขั้นน้อยซะละ แต่พอหันด่าขึ้นใหญ่แท้ หลอกกล้องไปครับพี่น้อง ใกล้เที่ยงแล้ว เอาให้ครบนะครับเด้อตรงเป๊ะครับเวลาทีมงานนี่ครับพี่น้อง โมมี่ โมมี่ครับโมมี่เลิกก่อนพี่น้องนะครับเอาตรงเป๊ะเลยครับพี่น้องนะครับ นี่ช่วง โอ้ สุดจัดพี่เดียวเอ้ย เนี่ยเพื่อให้แฟนๆในเบิ้งกันแหละพี่น้องเอ้ย นะครับ งานน้ำเข้มนะครับงานทั้งใต้มันเป็นจังซี่แหละพี่น้องนะครับหลักๆเนาะ ขุดสาขุดบ่อคือบ้านเฮาขุดดินขายหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ ดินทั้งนี้ก็ราคาแพงนํครับพี่น้องนะครับเนาะ แต่มาขุดคือบ้านเฮาหลอกหน่อยหลอกหน้า หน่อยนะครับทั้งนี้เนาะ พอดินเอาไปไปถมไปทีมันยากนะครับส่วนมากดินก็เป็นแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับ ส่วนมากก็จะไปซื้อเอานะครับรถวิ่งเอาเนาะนะครับ มีบ่อดินบ่อหยังนะครับ เลยดินมันเลยแพงนะครับคันละเจ็ดร้อยพวกคันหกล้อนึงนะเจ็ดร้อยแปดร้อยพุ่น บ้านเฮาสองร้อยสามร้อยนึงเนาะครับมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ มันก็บ่คือกันนะครับผมเอา เบิ่งกันต่อครับพี่น้อง มองไว้กี่เลนกับโมมี่เนาะพี่น้องเนาะมันแคบเนาะทางมันหน่อยนะครับนะทางเข้ามาเนี่ย นะ โอ้ จ้วง โอ้ เดินกลับเป็นกิโลไปเลยพี่น้องเดินไปอีกฟากหนึ่งพี่น้องเดินเอานะครับพี่น้องเนาะ เกือบกิโลนึงอะไรพี่น้องเดินคือเดินออกไปนะครับพี่น้อง โอ้ เต็มปุ่มครับเนาะ นี่ เทคนิคอีกแล้วนี่พี่น้องมาเบิ่งกันจังซี่ล่ะพี่น้องนี่นะครับนี่คือเทคนิคนี่แหละครับวิชาเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องมาเห็นกับตาจังซี่คือผมมาเห็นนี่แหละพี่น้องนะครับ เฮ็ดบ่ให้ดินมันไหลนะครับขี้เลนไหลนี่พี่น้องเนี่ยควัดควัดควัดออก นี่ วิชาความรู้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ได้จากประสบการณ์จริงเนี่ยหน้างานนี่แหละครับ เอาเอา พักเที่ยงเลยตัวครับเนี่ย ยังบ่พักพี่น้องเลยเลยสี่ ปูปูปูบ่ โอ้นึกว่าปูดำ โอ้ ฝากด้วยนะครับพี่น้องเนาะทีมงานน้องใหม่นะครับเนาะทาง YouTube นะครับเนาะตามไปโคตรเสมอนะครับเนาะเพจต้าเนาะครับพี่น้องเนาะ และถ้าติดตามพี่เดียวก็ ติดตามได้ครับทั้งต้านี่แหละพี่น้องนะครับ ทุกคนนะครับในทีมงานนะครับผมทั้งเพจนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับผมทั้ง YouTube เนาะ ก็เข้าไปกดไปแชร์ไปติดตามกันนะครับพี่น้องถ้ามักก็ดีนะครับ ติชมได้ครับพี่น้องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงสำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ หน้าที่นี้ก็ปล่อยเพิ่นพักกินข้าวเที่ยงแล้วครับพี่น้องได้เวลาแล้วครับพี่น้องเนาะนะครับ ตักอีกสองสามตักนี่ก็หยุดแล้วครับพี่น้องนะครับไปกินข้าวก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ลงงานคือเก่าครับเช้าสี่บ่ายแลงสี่เนาะครับพี่น้องเนาะนะครับก็มีสำนี้แหละพี่น้องงานฟาร์มนะครับ เหตุงานก็เป็นเวลาครับเมื่อเนี่ยนะครับ เอา โอเคเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่เขามาติดตามรับชมนะครับผม ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ